สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่ชีต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาชวนแต่งหน้าสวยใสในวัย 40 บวกค่ะ ใครที่ 40 แล้วบ้างนะคะ ก็อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ กลับมาสวยด้วยกันอีกครั้งนะคะ กลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีนะคะ ก็สำหรับใครที่แต่งไม่เป็นนะคะ มาดูคลิปพี่ชีต้าได้นะคะ เพราะว่าแต่งง่ายมากๆ แต่งตามได้สบายนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ แล้วก็สามารถแต่งแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่งแล้วก็ออกไปข้างนอกได้นะคะ ไปซื้อกับข้าวไปรับลูกนะคะ ออกไปใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆได้เลยนะคะ แต่ก็ยังดูดีอยู่นะคะ ก็โอเคมาเริ่มเลยนะคะ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ชีต้านะคะ ก็ยังใช้เป็นตัวนี้อยู่นะคะ เป็นรองพื้นของศรีจันทร์นะคะ แบรนด์ของคนไทยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขานะคะ ก็ ใช้ดีใช้เนียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคา สบายกระเป๋า ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะคะ ก็ มารีวิวแล้วก็เอาของเขามาใช้อีกทีหนึ่งเนาะ เราก็ทาไปให้ทั่วๆนะคะ ตัวครีมรองพื้นนะคะ ก็เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ปกปิดนะคะ เนื้อครีมนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความ เข้มข้น ปกปิดได้ดีนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่าใช้เยอะแล้วมันก็ หนึ่งก็เปลืองนะคะ สองมันจะดู อาจจะดูเยอะไป ใช้แค่แบบ พอประมาณไม่เยอะอะค่ะ ข้อดีก็คือไม่เปลือง ใช้ได้นานเลยแหละขวดหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ชีต้านะคะก็จะไม่ได้ แก้ไขรูปหน้านะคะ ก็คือ จะข้ามขั้นตอนแก้ไขรูปหน้าไปเลยนะคะ ก็คือลงแป้งเลยนะคะ ใช้แป้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเติมคิ้วนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตัว ฝุ่นนะคะ เนื่องจากคิ้วก็พอจะมีอยู่บ้างแล้วนะคะ ก็เอาตัวฝุ่นนะคะ มาเติม ปัดแก้มเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่ชีต้าใช้ palette นี้นะคะ เป็นของ NOVO Honey Peach Grace นะคะ เดี๋ยวจะใช้ ของเขาเลยละกันนะคะ ตัว Blush On นะ สีของเขานะคะ ก็มีความหวานมากๆเลยนะ ก็จะเป็นชมพูเบาๆ แล้วก็จะมีความ วาวอ่ะ โอเค สำหรับตัวสี เดี๋ยวพี่ชีต้านะคะ ก็จะใช้สีชมพูอ่อนนี้นะคะ เป็นสีแรกก่อน สีนี้นะ แล้วก็ใช้สีนี้เป็นสีที่2นะคะ สีนี้นะ เราก็จะใช้สีนี้นะคะ จิกไปที่ปลายตา แล้วก็เพิ่มสีนี้ มันเลอะนิดนึงนะคะ มันมีส่วนเกินนะคะ เราก็ใช้พู่กัน ใหญ่ปัดนะคะ มันจะได้ไม่เลอะ ใช้อันนี้ ทีนี้ก็มากรีดอายไลเนอร์กันเลยค่ะ ปัดมาสคาร่าต่อเลยนะ หนีบไปนะคะ ข้างละ10ครั้ง แล้วก็ปัดเลยค่ะ ใช้แท่งนี้ เป็นไงแจ่มเลยไหม นะคะก็ เรียบร้อยเป็นไงแต่งตามง่ายไหมง่ายนะไม่ยุ่งยากอะไรเลยเนี่ยแค่ใช้ พาเลตนี้กับลิปสติกแท่งหนึ่ง จบแล้วอะเห็นไหม ง่ายอะ แบ่งเวลานะคะแบ่งเวลานิดนึงนะคะแบ่งเวลามาสวยเนาะเพื่อใครเพื่อตัวเราเอง เราก็ดูดีขึ้นก็แต่งเนื้อแต่งตัว ให้มัน ดูมีชีวิตชีวานะคะดูสดใสขึ้นมานะคะก็ เราสามารถ เลือกเสื้อผ้านะคะที่ดูดีนะคะแล้วก็ราคาไม่สูงมากเดี๋ยวนี้มีเยอะนะคะออนไลน์ก็มีเยอะเลยเรามีช้อยให้เลือกเยอะมากนะคะเราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบว่าเสื้อผ้าราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่งตัวแบบ เสื้อผ้าที่ดูดีนะคะเหมาะใส่แล้วเหมาะสมกับวัยนะคะหมายถึง เหมาะสมกับความเป็นผู้ใหญ่ของเรา เวลาเราออกไปทำธุระติดต่องานหรือว่าไปรับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ดูสุภาพเรียบร้อยนะคะแล้วก็ แต่งหน้านะคะ แค่นี้เองง่ายๆกลับมาสวยด้วยกันนะคะมาเป็นเพื่อนกันนะคะยินดีรับฟังนะคะทุกคอมเมนต์นะคะก็ติชมได้ค่ะ ก็แค่อยากจะเชิญชวนให้มาสวยด้วยกันมาแต่งหน้าแต่งตัวด้วยกัน เพื่อความมีชีวิตชีวาของตัวเราเอง ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ